สวัสดีครับพบกับผมนันะพงษ์บรรทองครับเกษตรพิทักษ์โลกตอนนี้อยู่ไล่มันสำปะหลังครับมาพบกับเจ้าของแปลงเลยไม่เป็นการเสียเวลาสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะแนะนำตัวก่อนผมชัยเวียบครับก็ตามปกติกาททำงานอยู่ที่อมตะนครนะครับครับก็ใกล้จะเกษียณแล้วก็มาลองทํามันสำปะหลังดูครับครั้งแรกปะเนี่ยครั้งแรกเลยครับครับอะตตอนแรกก็คือจ้างเขาปลูกครับมันมันสำปะหลังก็ มีลักษณะแค่เก่นแล้วก็ใบหยิกครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงพอดีติดต่อไปทางอาจารย์ก็แนะนำให้ใช้โฟทีก็มาฉีดประมาณสองครั้งกับลักษณะมันสําหลังก็ดีวันดีคืนไปเรื่อยๆครับผมก็รู้สึกพอใจในผลิตภัณฑ์และก็พอใจในไอ้ผลการเกษตรของผมคือมันสําภารังนะครับ,รบก็คือฉีดไปสองครั้งแล้วมีความ ราับใจเบื้องต้นพอสมควรเพราะว่าดูจากต้นดูจากใบแล้วก็ที่สำคัญหัวก็เริ่มมาแล้วครับผมนะครับแต่ก่อนที่จะเราจะไปดูหัวมันนะครับความประหยัดอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าก็คือตอนเขาจ้างปลูกก็คือว่าเขาโรยปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งรอบหนึ่งครับอ๋อแล้วก็เราก็มาฉีด3ามสองครั้งใช่ครับใช้โฟทีใช้โฟทีครับ แล้วอะมิโนด้วยไหมใช่ครับบลูครับบลูอ๋อเอาบลูผสมกับโฟตีใช่ผสมกันเลยสองครั้งเลยป่ะสองครั้งเลยครับอืมแล้วจะฉีดต่อไหมเนี่ยฉีดต่อครับอ่าครับผมต่ออีกแน่นอนนะครับครับอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่ามันสัมภาร์อันนี้พันอะไรครับที่เราเห็นเกษตรศาสตร์50ครับเกษตรศาสตร์50เป็นอย่างไรครับฉีดพ่นไปสองครั้งแล้วมาดูครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนะครับสุดยอดจริงครับ มาครับไม่ใช่ไม่ใช่น้อยนะครับอ่านะครับนี่นี่นิ้วผม3นิ้วนะครับครับนี่นี่นี่ครนี่ฮะให้ดูนิ้วผมนะครับนะครับให้ดูนิ้วผมนะครับะอ่าก็มันจะต้องเจริญเติบโตไปกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ายังต้องฉีดอยู่เนาะครับผมอ่านะครับแล้วก็มีคุณพ่อแน่คุณพ่อคุณพ่อเป็นคนฉีดเองป่ะพ่อครับอ่านะครับคนฉีดมายืนนะครับอ่ะก็ถือว่ามีความประทับใจ เรื้องต้นที่สุดยอดแล้วตอนนี้อายุประมาณ5เดือนครับ5เดือนเอกนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่าตอนเก็บผลผลิตจะได้ักเท่าไหร่แต่ที่แน่ทําครั้งแรกทำครั้งแรกครับรุ่นก่อนเกษตรกรที่ทําแปลงเนี้ยเขาได้เท่าไหร่ครับก็คือเขาทํามากกว่าผม25ไร่เขาได้60ตันของเขาย5ไร่ครับผมได้60ตันครับผมตกประมาณ3ตันต่อไร่อ่าประมาณนั้นประมาณนี้เนาะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกษตรกรมือใหม่ ครั้งแรกแต่มีตัวช่วยนวัตกรรมของเราจะได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวมาติดตามกันแต่ทีนีแน่ประทัทับใจเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ